ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่านะคะมีความคึกคักกันในช่วงของบ่ายๆของวันจันทร์กันบ้าง จะได้รู้สึกว่า ตื่นมาทำงานสักทีที่ตื่นหรือยังเราอะตื่นกันยัง ตื่นหรือยังอ่ะตื่นยังผมตื่นยัง
ตื่นแล้ว
โอ้ยังไม่ตื่นหรอกเราว่าเอาจริงมันยังเคลิ้มๆว่าวันนี้วันอาทิตย์เมื่อเช้าตื่นมานี่ยังงงเลยนี่วันอะไรวะ <laughs> เอ๊รู้สึกว่ามันซ้ำซ้อน <laughs> เอ๊นี่วันอะไรวะเสาร์หรืออาทิตย์อะไรอย่างงี้อ่ะไม่มีในหัวไม่มีคำว่าวันจันทร์เลยนะในฝันเอ้ยตื่นเช้ามานี่เสาร์หรืออาทิตย์จันทร์ไปไหนก่อน
ผมเคยเป็นวันพฤหัส
โอ้โหว่า
ตื่นมารู้สึกเอ๊ะมันเสาร์แล้วใช่ไหม skip ข้ามวันศุกร์ไปแล้ว
แกนึกว่าแกหลับตายหรือยังไงแกข้ามไป2 วันได้
จริงนะแล้วก็เกือบไปแล้วล่ะ
กินข้าวเย็นตอนกลางคืนเสร็จแล้วตื่นเช้าเสาร์เลยงี้ชีวิตดีไปหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่
ปลุกกันยากกันเลยทีเดียวนะคะชั่วโมงที่2ของเรานะคะเราเริ่มจากเหลือแค่ลืมนะคะงานของวงเคลียร์ค่ะเป็นอันดับที่20สำหรับ Playlist of the Week นะคะแล้วมาต่อกันที่ซ้อมมีแฟนเปิดใจไม่เปิดตัวและปิดท้ายที่ Lonely ของ Lust นะคะซึ่งก็มีเสน่ห์ในการร้องที่เราเวลาเราได้ยินเราก็จะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ในแบบของเขานะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปคุยกันว่าคุณผู้ฟังเคยเป็นเหยื่อการตลาดอะไรบ้างที่มันดึงให้เราจะต้องควักเงินทั้งที่บางที
จริง
เป้าประสงค์ตอนไปอ่ะไม่มีจะซื้อสิ่งนี้เลยนะ ตอนไปเนี่ยไม่มีสิ่งนี้อยู่ในสมองไม่มีอยู่ในใจไม่มีอยู่ใน list พอหันไปเห็นของแถมเท่านั้นแหละ เอาว่าซื้อก็ได้อ่ะอ้าวใช่ไหมซื้อก็ได้ ซื้อเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีแยกเป็น ซื้อไปก็ได้ยังไงวันหนึ่งมันก็ได้ใช้อยู่ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงเวลากำหนดกับอีกประเภทหนึ่ง
อืม
ใช้จริงเหรอวะ
อืม
เหมือนที่อ้อมบอกว่าอ้อมต้องซื้อบะหมี่กึ่งอะ ทั้งหมด25ซองอะ อ้อมจะกินบะหมี่กึ่งยังไงกวงที่อ้อมอยากได้หม้อต้มขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยนึกในใจซึ่งถ้าอ้อมซื้อกวงก็คงบอกว่า
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ย
ใช่
พี่อ้อมอะตลอดอะ
ใช่เหยื่อการตลาด
เหยื่อการตลาด <laughs> เพราะฉะนั้นลูกค้าลงกับดิฉันนะถูกต้องแล้วถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าดิฉันเชื่อในการตลาดทุกอย่างถูกไหมพี่กวง
ใช่ ใช่ครับ
ซื้อมันหมดทุกอย่าง
อืม
ดีเมื่อวานมีคนเตือนว่า พี่แล้วพี่กินยี่ห้อนี้จริงๆเหรอเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรเราต้องซื้อในสิ่งที่มีความเป็นไปได้ว่า1เราใช้สิ่งนี้ค่ะ
อืม อืม
2เฮ้ยมันมีโอกาสถ้ามันมีตัวเลือกที่ดีเฮ้ยแล้วมันเหมาะกับเราเราจงใช้มันถูกไหมพี่กวง
ครับ
มันถึงจะเรียกว่าคุ้มค่าของเงินชั้นใดชั้นนั้นถ้าคุณมองหารถนะคะคุณผู้ฟัง TTB Drive เปิดตัวเว็บไซต์รถโดนใจเว็บไซต์ซื้อขายรถมือสองมั่นใจคุณภาพได้เพราะคัดมาแต่รถโดนๆที่โดนใจพร้อมทั้งเปิดตัวหนังโฆษณาและพรีเซนเตอร์ก็คือมาริโอมาเรอร์ที่เราคุยกันว่าวันก่อนน่ะถ้าเราได้เห็นในโฆษณามันก็จะตลกดีคุณผู้ฟังก็น่ารักดีนะคะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เขาจะบอกเราคือเขามีรถคุณภาพให้คุณเลือกกว่า 9,000 คันพร้อมจากเรียกได้ว่ามาจากแหล่งที่มาแบบ5ประเภทที่เขารวมมาไว้ในที่นี้ที่เดียวเขาแบ่งให้ฟังง่ายๆเลยนะคะอันดับที่1ค่ะ รถผู้บริหารวิ่งน้อยก็คือรถพรีเมียมสภาพดีเยี่ยมหายากจากบริษัทรถเช่าชั้นนำผ่านการตรวจสอบบำรุงดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมออันดับที่2คือจะเป็นรถ5ดาวแบบไม่ถึง5ปีคัดมาให้พิเศษคุณภาพดีราคาโดนแบบที่3คือรถ test จากโชว์รูมอายุน้อยไม่เกิน2ปีสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบที่4คือรถนางฟ้าเช็คแค่เช็คแต่ศูนย์ประวัติดีดูแลดีเช็คศูนย์ตลอดคุณภาพ top grade แบบที่5คือรถ warranty เหลือก็เป็นประเภทของรถประกันศูนย์มาตรฐานผู้ผลิตหมดห่วงปัญหาทางเทคนิคแล้วก็เรื่องของค่าซ่อมบำรุงนะคะหมดกังวลกับทุกปัญหาเพราะรถทุกคันผ่านการตรวจสภาพสูงสุดถึง274 จุด 274 เยอะนะพี่กวง
เยอะมาก
274 จุด ขึ้นราคากลางรถมือสองอ้างอิงจากเว็บไซต์ TTB Blue Book ช่วยคุณเปรียบเทียบราคารถป้ายแดงกับราคากลางของรถมือสองและราคาขายรถทุกคันสามารถจัดสินเชื่อรถยนต์ใช้แล้วกับ TTB Drive ได้นะคะรายละเอียดค่ะเพิ่มเติมก็เข้าไปดูนะคะทาง www.roddonjai.com คุณจะไปดูรถก็ได้ดูรายละเอียดอะไรก็ได้ roddonjai.com นะคะอ่ะนั่นก็เรื่องหนึ่งเรื่องของการซื้อของแล้วถามว่าคุณผู้ฟังเป็นเหยื่ออะไรกันไป หายเงียบกันไปแล้วก็มาเฉลยหลายคนเป็นเหยื่อเหมือนตะกวง
ใช่ครับ
สแตมร้านดวกซื้อ
อืม
เพราะเวลามาแลกอ่ะมาแลกได้เยอะ
ใช่
อันนี้ก็จะสอยกระเป๋าอยู่
ใช่ ๆ
บางคนก็บอกว่าเนี่ยอ้อมชอบประสบการณ์คุณผู้ฟังจังเลยฟังแล้ว happy ว่ามีเพื่อน จริงๆตั้งใจจะซื้อวุ้นเส้นแค่18บาทคุณผู้ฟังเริ่มจาก18นะ
ครับ
จะซื้อวุ้นเส้น18บาทแต่ถ้าซื้อของครบ79บาท จะได้สิทธิ์แลกซื้อของลดราคา
อืม
จาก18ไป79มันโดดไปเท่าไหร่
สา อา
61บาท
อืม
โดดไปอีก61 บาทอ่ะคุณผู้ฟัง
อืม อืม
ซัดไปเกือบ4เท่าปะ
ใช่ครับ
สรุปวันนั้นคุณผู้ฟังจ่ายไป
อืม
300เลิศ
หนักเลย
การตลาดกว่าฉันก็คนนี้เลยแหละ
อืม
นะมีเพื่อนรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเลยบางคนบอกว่าซื้ออาหารน้องแมวเกิน 1,000 แถมแผ่นลับที่เล็บแถมแผ่นลับเล็บแมว
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อาหารเปียก ซึ่ง จริงๆแล้วเอา 1,000 อะไปซื้อแผ่นลับ
อืม
แมวไปแผ่นลับเล็บอะ
อืม
น่าจะถูกกว่าปะ
ได้ แล้วแต่ไส้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็จะรู้สึกว่าซื้ออันนี้แล้วได้อันนั้นว่ะ
อืม
แต่คุณผู้ฟังยังโอเคไง
มันได้ใช้
มันได้ใช้จริงนึกออกปะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าอ้อมอะอยากได้แผ่นลับเล็บแมวแต่อ้อมไม่มีแมวอันนั้นอ้อมพลาด
เออ ใช่
เพราะว่าน่ารักจังเลย
อืม
แล้วใครลับเล็บ <laughs> อ้อมก็นั่งเกาเล็บตัวเอง
นั่งรับเองอยู่ที่บ้าน <chuckles>
<laughs> นั่งเกาเองแล้วอีกหน่อยให้ซื้อถาดหรือยังไงถาดหลุมทรายแล้วในขณะที่บางคนก็ บอกว่า มี <laughs> คนโดนการตลาดไปหลายคนน่ะก็เอ็นดูอยากได้ผ้าห่มว่ะ มีคนก็อยากได้ผ้าห่ม ก็ต้องสะสมกันจะเอาผ้าห่ม ก็เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามสำหรับคุณผู้ฟังนะคะถ้าเราจะซื้อของ อันดับต้นมันก็คงจะต้องดูของที่เราใช้จริง
ต้อง
เพราะว่าการตลาดเขาก็ต้องทำหน้าที่เขาส่วนหน้าที่เราบวกลบคูณหารให้คุ้มค่าที่สุดของเงินเราเนาะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะอ่ะ
New Nissan Kicks e-Power.